สวัสดีจ้า มื้อนี้พามากินส้มตำกุ้งลายเสือย่างเนาะค่ะพี่น้อง ส้มตำขนมจีนค่ะผักสลัดแก้วเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะกุ้งลายเสือตัวใหญ่ๆพี่น้อง มาเด้อจ้าเด้อมากินนำกันจ้า สวัสดีจ้าพี่ๆน้องๆมาเด้อ มาโซยส้มตำนำกันพี่น้อง ได้ตำมะฮุ่งกุ้งลายเสือเนาะจ้าพี่น้องมีขนมจีนเนาะจ้า นี่ค่ะพี่น้องมาเด้อมาสวยน้ำกันพี่น้องแซ่บๆน้ำกันจ้ะ กะมื้อนี้วันหยุดเนาะพี่น้องเนาะพักผ่อนสมองจักหน่อยเนาะค่ะ น้ำปะเนียพี่น้องน้ำปะเนีย เรียกน้ำย่อยจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง มาค่ะมา ส้มตำแซ่บๆพี่น้อง มาสวยน้ำกัน กุ้งลายเสือ ตัวใหญ่ๆพี่น้อง วันนี้มื้อหยุดจัดซะเลย กุ้งลายเสือพี่น้องกุ้งแช่แข็งมากนะจ๊ะ แซ่บพี่น้อง ตำบักหุ่ง ผักสลัดแก้วพี่น้อง ไม่ได้จัดโดน จัดเต็มที่ยักน้อยพี่น้อง ตัวใหญ่ๆเนื้อมันหวาน ให้มันสดสิหวานกว่านี้อยู่จ้าพี่น้อง เรียกน้ำย่อยไปเราจะเลือดอาหารดีดีดิพี่น้อง สลัดแก้ว ซั่วสิเฮ็ดได้พี่น้องแต่ละคลิปหิวข้าวจนสั่น แต่ปานนั้นยังออกมาว่า เด็ก งามอยู่ ซั่วสิตั้งกล้องได้ ตัวใหญ่พี่น้อง ขนมจีนเส้นน้อยหน่อย กินส้มตำ คันบ่ใส่มือมันก็บ่สะใจเนาะพี่น้องเนาะ บัดกินบ่ออกกล้องพี่น้อง คำใหญ่ปานใดก็ยัดใส่ บัดออกกล้องก็เป็นอิหยังเป็นเขินๆพี่น้อง กินบ่หมดจักเทื่อยามเฮ็ดคลิป มาจ้ามาแซ่บๆนำกันพี่น้อง พ่อใหญ่ถามว่าเจ้าเฮ็ดคลิปแล้วไปบ่ ไปหมดมื้อ ยามกลับมา มาส่งจังหวะเฮ็ดคลิปพี่น้องแล้วสิมากวน แล้วสิถามว่าแล้วไป เสียกินส้มตำหมดคลิปบ่หมดจักเทื่อพี่น้อง มาด้วยจ้าตำจอกนำกันพี่น้อง กินบ่จบคลิปดอกพี่น้องบ่หมดดอกคลิปนี้ยายก็ฝากไว้ซึ่งนี่แหละจ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ